สนับสนุนโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สวัสดีครับ ถึงเวลาของ ICT Genius9 นายอัจฉริยะนะครับในคลุกวงข่าว Modern 9 TV กับผมหนุ่ยพงศ์สุขหิรัญพฤกษ์นะครับ อัปเดตข่าวสารด้วยกันได้พร้อมๆกันนะครับ ด้วยการยิง #ICT Genius9 จาก Twitter ขึ้นใต้จอตอนนี้เลยนะครับ วันนี้มีข่าวเกี่ยวกับ Twitter มาเล่าด้วยครับ จากปัญหาที่เรื้อรังมานานนะครับ เหมือนหวัดของผมตอนนี้เลยไม่หายสักทีนั่นคือการแฮ็ก Twitter Account ของคนดังนะครับ อย่าง 2 วันที่ผ่านมา @FIFA World Cup แล้วก็ @Sepp Blatter นะครับ ซึ่งเป็นประธานของ FIFA ก็ถูกแฮ็กนะครับ โดยแฮกเกอร์ก็ไปโพสต์ข้อความทวีตแทนนะว่าง่ายๆนะครับ ไปเขียนว่าประธานฟีฟ่าเนี่ยตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งเนื่องจากปัญหาคอร์รัปชันโอ้โห วุ่นวายกันไปใหญ่เลย ซึ่งล่าสุดสำนักข่าว AP ซึ่งเป็นสำนักข่าวชื่อดังถูกแฮ็ก Twitter ซะเองนะครับ ใช้ชื่อ @AP ทวีตข้อความที่สร้างความปั่นป่วนให้กับตลาดหุ้นมากเลย เขียนข้อความว่าบารักโอบามาประธานาธิบดีสหรัฐถูกระเบิด โอ้โห ก็วุ่นวายกันไปกว่าจะค้นหาความจริงได้นะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับ Twitter เองก็เห็นเป็นเรื่องสำคัญก็เลยเตรียมสร้างระบบการเข้าสู่การ sign in หรือ log in เข้าระบบแบบใหม่ two step authentication หรือ two factor นะครับ ก็คือต้องมี 2 เงื่อนไขในการผ่านเข้าระบบ นอกจาก password ของเราที่ต้องจำเองแล้วนะครับ จะมี password ที่เป็นข้อความส่งมาทางสมาร์ทโฟนหรือมือถือนะครับ ให้เรานำเอาตัวเลขไม่ว่าจะเป็นเลขผสมตัวอักษร ตัวใหญ่ตัวเล็กลักษณะคล้ายๆนี้นะครับ sign in เข้าไปด้วยเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนในการที่จะล็อกอิน คล้ายๆกับการทำธุรกรรมทางธนาคารที่เขาจะส่ง one time password มาให้ หรือการใช้ Line หรือ WhatsApp ตอนสมัครครั้งแรก ก็จะมีรูปแบบนี้เหมือนกันนะครับ ซึ่งล่าสุดนอกจาก Twitter แล้ว Facebook Apple และ Microsoft ก็เตรียมทำ two step authentication นี้เหมือนกันเตรียมรับมือนะครับ ช่วง Appsolutely แอปดีๆ ฟรีแน่นอน โดย TOT บริษัท TOT จำกัดมหาชน แอป Shopper Social จากแอป Shopper แอปเดิมที่เคยถูกถอดออกจาก App Store วันนี้กลับมาอีกครั้งในชื่อแอป Shopper Social แอปพลิเคชันสำหรับค้นหาแอปที่ลดราคาสำหรับแอปเวอร์ชันใหม่นี้ยังคงรักษาจุดยืน ซึ่งเป็นจุดเด่นแบบเดิม โดยจะเป็น list รายชื่อของแอปต่างๆที่ลดราคา โดยจะแบ่งเป็น 5 ฟีเจอร์ใหญ่ๆ ได้แก่ Stream ไว้ใช้ดูแอปลดราคาหรือแอปฟรี Friends แชร์แอปต่างๆ ที่คุณสนใจให้กับเพื่อนๆ และคุณสามารถมองเห็นแอปที่เพื่อนของคุณสนใจได้ด้วยเช่นกัน Wish List เมื่อคุณเพิ่มแอปใน list ส่วนตัว มันจะแจ้งเตือนเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงราคา My Apps เมื่อคุณเป็นเจ้าของแอปนั้นๆแล้ว จะแจ้งเตือนเมื่อแอปมีการอัปเดต ซึ่งสามารถ sync กับฟีเจอร์ Wish List ได้ ดาวน์โหลดฟรีบน iOS IT News โดย Cat Telecom กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน บริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน หรือ CAT ได้สนับสนุนวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดล โดยจัดให้มีการถ่ายทอดคอนเสิร์ตของวงดุริยางค์ฟิลฮาร์โมนิกแห่งประเทศไทย หรือ Thailand Philharmonic Orchestra ผ่านทางทีวีดาวเทียมช่อง Cat Channel และล่าสุดผู้บริหาร CAT ได้ร่วมชมการแสดงดนตรีของวงดนตรีดุริยางค์ Thailand Philharmonic Orchestra ในคอนเสิร์ตเปรมดนตรีณโรงแรมพลาซ่าเอทินีโรยัลเมริเดียนเมื่อวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมา โดยวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยทักษิณมูลนิธิสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์จัดงานคอนเสิร์ตครั้งสำคัญนี้ขึ้นเพื่อหารายได้สร้างหอเปรมดนตรีที่จังหวัดสงขลาให้เสร็จสมบูรณ์ภายในงานพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษได้ให้เกียรติร่วมบรรเลงและขับร้องเพลงแค่ฝันและเพลง Somewhere ซึ่งเป็นเพลงที่พลเอกเปรมได้ประพันธ์เนื้อร้องทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษขณะที่วงดุริยางค์ได้บรรเลงเพลงพื้นเมืองภาคใต้ร่วมกับนักดนตรีจากวงออเคสตราเยาวชนเทศบาลนครยะลานอกจากนี้ยังร่วมกับนักดนตรีบรรเลงเดี่ยวกีตาร์นายฮิโตชิมิยาชิตะและนักดนตรีบรรเลงเดี่ยวเปียโนนางสาวขวัญชนกพงไพโรจน์อีกด้วย
โทรศัพท์สมาร์ทโฟนนี่มันคือโทรศัพท์ฉลาดนะครับ ใครมีใช้แล้วก็ขอจงโหลดแอปแท้จาก store ด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ อย่าไปโหลดแอปตู้แอปเถื่อนแอปปลอมนะครับ อันนั้นไม่ฉลาดเลยครับ สวัสดีครับ